สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหลิมค่ะ วิชาที่เราจะเรียนวันนี้คือวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวน หนึ่งถึงสิบ แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนั่นเอง เรื่องที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ของจำนวน หนึ่งถึงห้า แบบส่วนย่อยและส่วนรวม จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้นั่นเอง เรามาดูความสัมพันธ์อันแรก มีส้มอยู่ทั้งหมดกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือมีอยู่ห้า จำนวนห้า เป็นสามกับสอง หรือสองกับสามก็ได้ เห็นไหมคะ พอเราแยกออกมา จะมีส้มสองลูก แล้วก็สามลูก รวมกันเราก็จะได้ห้าพอดีนั่นเอง อันที่สอง ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวม จะเห็นว่า ห้า มาจากสาม หรือมาจากสามกับสอง หรือห้า มาจากหนึ่งกับสี่ นักเรียนคิดว่าจำนวนห้า มาจากจำนวนใดได้อีก เห็นไหมคะ ห้า เรามาแยกก็จะเป็นห้ากับศูนย์ ห้า เอามาแยกอีกก็จะเป็นศูนย์กับห้านั่นเอง เห็นไหมคะ อ่าต่อไปความสัมพันธ์ของจำนวน อ่าทีนี้เรามาดู สาม สามารถแยกออกมาได้เป็นหนึ่งกับสอง สาม แยกออกมาได้อีกคือศูนย์กับสาม สาม แยกออกมาเป็นสองกับหนึ่ง สาม แยกออกมาเป็นสามกับศูนย์ เห็นไหมคะ มันจะไม่ซ้ำกันนะคะตัวเลข อ่ะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์เลขสี่ สี่ สามารถแยกออกมาได้เป็นเลขอะไรบ้างคะนักเรียน อ่า แยกได้เป็นสี่กับศูนย์ สามล่ะ จะเป็นหนึ่งกับสองนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ห้า นักเรียนลองตอบครูซิว่าจะแยกออกมาได้เป็นแบบไหนบ้าง เรามาดูเฉลยกัน สองกับสาม เห็นไหมคะ ที่หนึ่งก็เป็นศูนย์กับหนึ่ง พอเอามาบวกกันมันก็จะได้หนึ่งในส่วนรวม เห็นไหมคะ ส่วนรวมเราเป็นเลขสี่ มาดูส่วนย่อยว่าเราจะได้เลขอะไรบ้าง เป็นสามกับหนึ่ง ก็คือสามบวกหนึ่งนั่นเอง อันที่สองก็เป็นสองกับศูนย์ เห็นไหมคะ พอเราเอามาบวกกันมันจะได้เท่ากับส่วนรวมนั่นเอง อ่า ต่อไปดูมาตรวจสอบความเข้าใจ อ่านี้นักเรียนลองตอบครูซิว่าสี่ จะแยกออกมาได้เป็นตัวเลขไหนบ้างนะ เป็นสี่กับศูนย์ สามล่ะ ก็เป็นศูนย์กับสามเห็นไหมคะห้าก็เป็นสามกับ สอง หนึ่งก็เป็นศูนย์กับหนึ่ง สองกับศูนย์เห็นไหมคะพอเราแยกออกมา เก่งมากเลยค่ะ สรุปก็คือความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนหนึ่งถึงห้า ก็คือหนึ่งมาจากศูนย์กับศูนย์ สองมาจากหนึ่งกับหนึ่งหรือ สองกับศูนย์ สามมาจากสองกับหนึ่งหรือ สามกับศูนย์นั่นเองสี่มาจากสามกับหนึ่งหรือ หรือสองกับสองหรือ สี่กับศูนย์เห็นไหมคะห้าล่ะห้ามาจาก สี่กับหนึ่งหรือสามกับสองหรือห้ากับศูนย์นั่นเองเห็นไหมคะ นี่เรื่องที่หนึ่ง หนึ่งถึงห้าเรามาดูความสัมพันธ์ของหกถึงสิบกัน อันแรกเรามีรูปแมวอยู่กี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวรูปแมวนั่งทีนี้มาดูรูปแมวนอนมีกี่ตัวหนึ่ง สองอ่ะมีแค่ สองตัวเรามาดูความสัมพันธ์ของ หกมีแมวทั้งหมดกี่ตัวคะหกตัว มีแมว มีแมวหกตัว มีแมวที่นอนอยู่สองตัวที่นั่งอยู่สี่ตัวอันนี้เรามาดูความสัมพันธ์กันเห็นไหมคะ ส่วนหกอันนี้คือส่วนรวม เรามาแยกเป็นส่วนย่อยส่วนย่อยคือมีเลขอะไรบ้างคะ มีเลขห้า ห้าเป็นส่วนย่อยเห็นไหมคะ หนึ่งเป็นส่วนย่อยเหมือนกันพอเราแยกออกมาก็จะได้ห้าบวกหนึ่งก็จะเป็นหกเท่ากับส่วนรวมนั่นเอง ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวนหก ก็มาจากมาจากจำนวนใดอีกคะ หกมาจากศูนย์กับศูนย์ หกมาจากสองกับสี่หรือหกมาจากสามกับสามก็ได้ค่ะมันมีหลาย หลายจำนวนนะคะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูเห็นไหมคะตัวอย่างนับตัวนับมีเก้าตัว จะแยกออกมาได้เท่าไหร่มั่ง ส่วนเก้านี้เป็นส่วนรวม เรามาแยกที่ส่วนย่อยเราจะได้อะไรบ้างคะศูนย์กับเก้า หนึ่งกับแปด สองกับเจ็ด สามกับหก สี่กับห้าเมื่อเราเอามาแยกกันแล้วเราจะต้องบวกกันแล้วได้เก้านั่นเอง แปด เห็นไหมคะ แปด แปด เป็นตัว แปด เป็นตัวส่วนอะไรคะ ส่วนรวม นี้เรามาดูส่วนย่อยเราจะแยกได้อย่างไรบ้าง ก็จะมีศูนย์กับ แปด หนึ่งกับเจ็ด สองกับหก สามกับห้า สี่กับสี่นั่นเอง เมื่อเอามาบวกกันแล้วมันจะได้เท่ากับส่วน รวมเห็นไหมคะ ก็จะได้เท่ากับแปดนั่นเอง ต่อไป ตรวจสอบความเข้าใจ หก หกแยกออกมาเป็นหก สองบวกสี่ หกแยกออกมาเป็นสามบวกสามก็ได้หกเห็นไหมคะ เราได้ส่วนย่อยออกมาเห็นไหมรถมีทั้งหมดกี่คัน ต่อไปผีเสื้อมีผีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหมผีเสื้อมีสิบแสดงว่า ส่วนรวมคือเลขสิบนั่นเองให้เรามาแยกที่ส่วนย่อยเราจะได้เท่าไหร่บ้าง สิบแยกออกมาเป็นห้ากับห้า ศูนย์กับสิบ สี่กับหกเห็นไหมคะเราแยกออกมาทั้งส่วนรวมและส่วนย่อย อ่าต่อไป การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับเห็นไหมคะหนึ่ง เราก็จะมีหนึ่งจุด สองก็มีสองจุด สามก็มีสามจุด สี่ก็สี่จุด ห้าก็ห้าจุดเห็นไหมคะหกก็หกจุด เจ็ดก็เจ็ดจุด แปดก็แปดจุด เก้าก็เก้าจุด โดยที่เราไม่ต้องนับ เห็นไหมคะการวางจุดแสดงจำนวน อ่ะต่อไปทีนี้เรามาดู จับคู่เขาให้เราจับคู่เห็นไหมคะให้โยงเส้นจับคู่อ่าที่แรกมีเท่าไหร่คะ มีสอง สี่ หกแล้วก็จับคู่ที่เลขหกเห็นไหมคะ อ่าอันที่สองมีเท่าไหร่คะ มีเจ็ดแล้วก็จับคู่ที่เลขเจ็ดโดยที่เราไม่ต้องนับสามมีเก้า สี่มีสาม ห้ามีแปด หกมีห้า สี่มี สี่เห็นไหมคะคือเราไม่ต้องนับเราจับคู่ได้เลย สรุปก็คือความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวม จำนวนหกถึงสิบก็จะเป็นหกมาจากห้ากับหนึ่งหรือสี่กับสองหรือสามกับสามหรือหกกับศูนย์เห็นไหมคะ เจ็ดก็จะมาจากหกกับสองหรือห้ากับสองหรือสี่กับ สามหรือเจ็ดกับศูนย์นั่นเอง แปดก็จะมาจากเจ็ดกับหนึ่ง หรือหกกับสองหรือห้ากับ สอง หรือสี่กับสี่หรือแปดกับศูนย์นั่นเองทีนี้ดูเก้า เก้ามาจาก แปดกับหนึ่งหรือเจ็ดกับสองหรือหกกับสาม หรือห้ากับสี่หรือเก้ากับศูนย์นั่นเอง สิบมาจากเก้ากับหนึ่งหรือแปดกับสองหรือเจ็ดกับสาม หรือหกกับสี่หรือห้ากับห้า เมื่อบวกกันแล้วเห็นไหมคะมันก็จะได้เท่ากับตัวส่วนรวมของเรานั่นเอง อ่าทีนี้ บทเรียนแล้วไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปและนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ